ดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับผมนรินทร์จะมาสรุปโค้งสุดท้ายนะครับผม ในวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับนรินทร์ก็ไปหาคลิปหาที่เด็ดหาตัวดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องแล้วนะครับผมมื้อนี้ก็วันที่ 30 เมษายน 2566 นะครับผมก็เลยมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องหรือ FC ทางช่องนรินทร์ตามฝันนะครับที่ติดตามอยู่ขณะนี้นะครับ มา สรุปโค้งสุดท้าย ให้เบิ่งเลยครับผม มารับชมรับฟังนำกันเนาะ ท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นรินทร์ตามฝันครับผม ตอนนี้เฮาไปเบิ่งกันนะครับว่าอาจารย์ใดปู่ใดเซียนใด พ่อใดแม่ใดนะครับผมที่ผมไปหามานะครับเลขหลายๆโตจะถูกใจท่านผู้ชมหรือ FC บอก็ให้จับคู่เอานะครับผมถ้าว่าถูกใจก็ผ่านถ้าถูกใจก็หาจับจองไว้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับผมก่อนเลขสิอั้นก่อนเลขสิหมดก่อนนะครับผม มื้อนี้สรุปโค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้ก็วันที่ 30 เมษายน 2566 นะครับผมนรินทร์ตามฝันก็มาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผมได้ไปหาจับจองนะครับ วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับผม เฮาก็มาเบิ่งกันก่อนนะครับผมมาเบิ่งเลข เซียนพงนะครับ เลขเซียนพง เซียนพงเพิ่นก็ให้วิ่งมานะครับก็วิ่งติด8ติด4ติด3ครับท่านผู้ชมเนาะ วิ่งข้างล่างให้ติด0นะครับผม ก็มี01 03 05 07นะครับผมวิ่งล่างของเซียนพงนะครับผม ส่วนวิ่งบนนะครับผมก็มี8มี4มี3จับคู่ให้ก็มี4มี0 4 0 4 3 8 0 8 3ครับผม อันนี้แนวทางของพ่อพงนะครับ ที่แอดมินเรียกกับเซียนพงนะครับผมที่ไปตามมาให้ FC แล้วนะครับผม ต่อมากับ เซียนตาทิพย์นะครับผมเซียนตาทิพย์ เพิ่นก็ให้ วิ่งติด6กับ8นะครับผมติด6กับ8ก็ให้บนล่างมาหาคู่ครับผม84 81 70 74 14ครับผม น่าติดตามนะครับเลขเซียนตาทิพย์นะครับผม ไก่มาแค่แนวทางมาหาคู่นะครับ2ตัว หาคู่เองนะครับผม ส่วนแนวทางของพ่อแต้มก็ให้แต่สูตรล่างนะครับสูตรบน ท่านละไปเอานะครับผมน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผม พ่อแต้มเพิ่นก็ให้วิ่งล่างมากก็ติด6ติด8ติด1ติด3นะครับผม เน้นๆก็มี 81 61 83 63 ครับผม อันนี้แนวทางของพ่อแต้มนะครับ วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับผม ส่วนของพ่อสิงห์นะครับ พ่ออสิงห์นะครับผม ที่ผมก็ไปติดตามมาให้ FC แล้วครับ วิ่งก็มี 3 มี 4 นะครับ วิ่งบนให้ติด 3 ติด 4 วิ่งล่างให้ติด 8 ติด 1 ครับผม พ่อสิงห์เพิ่นก็ให้มา 6 คู่ 7 คู่ครับผม มี 41 43 33 31 81 83 85 ครับผม ที่เน้นๆให้ก็มี 41 นะครับผม 81 43 83 ครับผม ที่วงกลมไว้นี่เนาะครับเนาะ ในเลขของพ่อสิงห์ที่ FC ติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับผม อย่าพลาดนะครับผม ตอนนี้เขาก็ไปหาแนวทางมาให้ FC ตลอดนะครับผม นรินทร์ตามฝันก็ไปมาตลอด ไปหามาทุกมื้อทุกมื้อนะครับผม มื้อนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วมาสรุปให้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องนะครับผม มาเบิ่งอีกเลขแม่ครัวนะครับผม เลขแม่ครัวกับเพิ่นกับเลขความฝันของเพิ่นนะครับ ก็ให้มาสามตัว 540 240 นะครับผม เลขสามตัวของแม่ครัววัด 40 นะครับผม จับคู่ให้แล้วหกคู่นะครับ มี 70 60 74 64 40 94 ครับผม อันนี้เลขแม่ครัวของเฮาวัด 40 นะครับผม ถูกมาหลายงวดนะครับ 3-4 งวดนะครับ บ่เคยพลาดนะครับผม เลยเอามาลงให้ FC พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับผม เดี๋ยวเฮาไปเลขตาบุญนะครับผม เลขพ่อบุญจันทร์นะ พ่อบุญของเฮานี่แหละ ก็เป็นคุณพ่อของนรินทร์ตามฝันนะครับ เพิ่นก็คุมให้ลงให้หว่าง 2-3 มื้อก่อนนะครับผม เพิ่นก็ให้วิ่งมาติด 4 ติด 9 นะครับผม ล่างบนก็มี 40 41 42 43 05 70 61 นะครับผม ท่านผู้ชมที่เบิ่งไปแล้วหว่าง 2-3 มื้อนี่ติดตามไว้นะครับผม เลขของพ่อบุญมันเข้ามาแล้วสองงวดติดๆนะครับ นี่งวดที่ 3 ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ เลขตาบุญนะครับผม มาอีกเลขของแม่แหล่ให้เลขนะครับ ของแม่แหล่ก็ถืกมาหลายงวดติดต่อกันนะครับผม งวดวันที่ 2 พฤษภา 2566 ก็วิ่งบนติด 8 ติด 9 วิ่งล่างก็มี 1 มี 9 ครับผม ให้ติด 1 ติด 9 ไว้ล่าง ก็จับคู่ให้แล้วก็ 59 69 29 26 18 19 14 49 นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผม ถ้าชอบเลขแม่แหล่นะครับ มาใหม่สดๆร้อนๆนะครับผม งวดนี้นะครับ นรินทร์ตามฝันก็ได้ยินข่าวก็เลยไปตามให้นะครับผม แล้วเลขความฝันบ่าวเฒ่านะครับ เลขความฝันบ่าวเฒ่าว่าฝันเห็นงูเห็นไข่นะครับผม บ่าวเฒ่าก็ตีให้ 790 905 ครับผม กันไว้นะครับ 905 แค่แปลบ่ถูกนะครับ ตีให้บ่ถูก ก็เลยให้เลขสองตัวมาสี่คู่นะครับ ก็ 90 91 79 70 นะครับผม เลขความฝันของบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม เพิ่นก็ได้ปล่อยให้มานะครับผม หาจับจองหาซื้อไว้นะครับผม ก่อนที่อั้นก่อนที่หมดก่อนนะครับ สลากกินแบ่งนะครับผม ลอตเตอรี่ ส่วนเลขของพ่อคมนะครับผม พ่อคมหรือช่างคมของเฮาก็ยังคือเก่านะครับ ไปสองสามงวดแล้ว คุณพ่อเพิ่นก็ให้วิ่ง 2 กับ 3 นะครับ ก็ให้ตัวเก่า เน้น 28 29 38 39 ครับผม ยังเป็นเลขตัวเก่าอยู่เนาะ ของพ่อคม ติดตามด้วยนะครับผม ว่าฝันดีเนาะครับ เลขของพ่อคมงวดนี้ แล้วก็เลขธูปเต่างอยนะครับ ที่ช่างเต้านำโชคไปนะครับ ไปเอา แต่นรินทร์บ่ได้ไปนะครับผม นรินทร์ป่วยนะครับผม เลยบ่ได้ไป ช่างเต้าเพิ่นก็จุดธูปมาก็ได้ 097 ครับผม 097 เพิ่นก็เลยมาให้ลงฝาก FC ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผม เพื่อจะมักนำกันนะครับ แนวทางของเลขเต่างอยนะครับผม ส่วนเลขธูปศาลปู่ตาบ้านบงเหนือครับผม ที่นรินทร์ไปเฮ็ดคลิปมาแล้วครับ ลงคลิปให้แล้วก็ได้ 452 ครับผม ได้สามตัวเลขธูปศาลปู่ตานะครับผม มักก็แคปไว้นะครับผมเนาะ ถ้านรินทร์สรุปไวหลายก็ย้อนมาเบิ่งก็ได้นะครับผม ส่วนเลขของแม่กองนะครับ เลขของแม่กองวันที่ 2/5/66 นะครับผม เลขติดของคุณแม่กองนะครับ ก็มีติด 3 ติด 4 ติด 7 นะครับ ก็จับคู่ให้แล้วสี่คู่นะครับ 04 03 38 33 ส่วนสามตัวก็ 603 638 ครับผม อันนี้เลขของแม่กองนะครับผม ส่วนเป็นข้างล่างนี่เป็นที่เด็ดเลยครับผม เลขฝาโลงนะครับผม เลขฝาโลงของคุณป้าที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อกี้นะครับผม คุณป้าของนรินทร์ตามฝันนะครับ นรินทร์ตามฝันก็ไปซอยงาน 3 มื้อนะครับ 3 มื้อ 3 คืนนะครับผม เลขฝาโลงของคุณป้าหลุยนะครับผม ก็มี 69 นะครับ 69 141 นะครับผม สามตัว 141 กะโด่งดังนะครับ อย่าลืมนะครับ เลขฝาโลงของป้าหลุยนะครับ ที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วนะครับผม เพิ่นก็เป็นป้าของนรินทร์ตามฝันครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ เลขฝาโลง 141 นะครับ กับ 69 นะครับท่านผู้ชมเนาะ ส่วนเลขของพ่อศักดิ์นะครับ <coughs> พ่อศักดิ์เพิ่นก็ให้วิ่ง วิ่งล่างวิ่งบนมาเลยครับ ติด 6 นะครับผม เพิ่นก็ให้ตัว 61 62 63 64 65 66 67 68 69 นะครับผม อันนี้เลขของพ่อศักดิ์นะครับผม เซียนศักดิ์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้า FC ท่านผู้ชมมัก 6 นะครับผม กะรูดมาเลยครับผม อันนี้เลขของพ่อศักดิ์ของเฮานะครับ เซียนศักดิ์นะครับผม ฝากติดตามด้วย เฮาก็มาเบิ่งเลขหลวงปู่นะครับผม มาเบิ่งเลขหลวงปู่นะครับผม มีเลขหลวงปู่นะครับ เมื่อกี้ก็เลขเซียนแล้วนะครับผม เลขสูตรเลขเซียนมาแล้ว งวดนี้เฮาก็มาเบิ่งนะครับผม เลขปู่ 40 ให้ล่างนะครับ เลขล่างปู่ 40 ก็เน้นๆ ให้ 66 นะครับ 68 67 69 นะครับผม 33 นะครับผม ปู่ 40 เพิ่นฟันธงให้ล่างนะครับผม เพิ่นก็ให้เลขเบิ้ลนะครับ 66 กับ 33 มั่นใจนะครับ 2 พฤษภา 2566 นะครับ อันนี้เลขปู่ 40 นะครับผม ผู้ใดชอบเลขเบิ้ลก็จับจองได้นะครับ หาซื้อไว้นะครับ 66 33 ครับผม ก็มาอีกเลขปู่กู่แก้วนะครับ 2 พฤษภา 2566 นะครับผม ให้วิ่ง 7 กับ 2 นะครับผม ติด 7 ติด 2 ไว้นะครับ ก็ให้มาสามตัว 147 164 นะครับ สามตัว ส่วนเลขสองตัว มี 76 นะครับ 76 72 41 48 แล้วก็เลขเบิ้ลอีกคู่หนึ่งครับ ตัวหนึ่งก็ 66 ครับผม อันนี้แนวทางของปู่กู่แก้วนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม งวดวันที่ 2 พฤษภา 2566 นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นไฮไลท์นะครับผม ไฮไลท์ของเฮานะครับ ปู่กุดใหญ่นะครับ ปู่กุดใหญ่ก็ให้มาแล้ว เข้าเต็มๆ 71 นะครับ เลขสี่ทิศนะครับผม เลขสี่ทิศ ปู่กุดใหญ่ก็ให้ 71 เต็มๆนะครับ ข้างล่างนะครับ งวดนี้นรินทร์ตามฝันก็เลยไปติดตามนะครับผม หาแนวทางมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะครับผม งวดนี้ไฮไลท์ของปู่ก็ให้มาหก เลขสี่ทิศนะครับ ก็มี 60 17 93 28 นะครับผม นี่เลขสี่ทิศงวดที่แล้วก็บ่พลาดนะครับ ก็เข้า 71 เต็มๆนะครับผม งวดนี้ปู่เพิ่นก็ให้มาคือเก่าครับผม พิจารณาเอานะครับผม ส่วนสามตัวก็มี 018 670 232 382 ครับผม ให้มาสองตัวนะครับผม ส่วนสองตัวก็ปู่เพิ่นก็เน้นให้ 93 94 40 04 ครับผม ตรงนี้นะครับผม ส่วนเลขสามตัวก็ตรงนี้นะครับผม แต่อย่าลืมนะครับผม เลขสี่ทิศนะครับ ของปู่เพิ่นเข้ามาสองงวดติดแล้วนะครับผม อันนี้ก็มาบอกฝากพี่ฝากน้องนะครับผม ของปู่กุดใหญ่นะครับผม ปู่กุดใหญ่ ตอนนี้ก็มาอยู่กับปู่ฤาษีนะครับผม ปู่ฤาษีเพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับผม แม่ย่าศรีนะครับ ก็ให้เลขร่างทรงนะครับ บ่เคยเห็นปู่ บ่เคยเห็นนะครับ เลขบวงสรวง แต่ว่าย่าศรีเพิ่นก็บอกทะเบียนรถได้ถูกนะครับ ทุกคนในงานก็อึ้งกันนะครับผม บอกว่าทะเบียนรถ 325 ให้ไปถอยให้แน่ หรือ 85 825 นะครับผม 825 ครับ 325 ครับผม อันนี้เลขย่าศรีนะครับ เลขทรงนะครับ อาจจะเป็นทรงมาทางอื่นนะครับ แต่ว่ามาบวงสรวงกับมาทำพิธีแม่นเป็นตาเห็นนะครับ บอกให้รถถอย บอกให้รถสีนั่นสีนี่นะครับ ก็เพิ่นก็พูดถูกนะครับผม ย่าศรีนะครับผม ปู่ฤาษียังตกใจนะครับ รู้ได้ยังไงนะครับ ส่วนแม่สุนารีนะครับผม อันนี้ก็ร่างทรงมาคือกันนะครับผม เพิ่นก็ให้มา 805 นะครับผม สองตัวก็ 23 นะครับผม แม่สุนารีนะครับ ร่างทรงมานะครับ บ่เคยเห็นกันนะครับ แค่มางานบวงสรวงของปู่ฤาษีวังจอกหลอกนะครับ ก็มาทายถูก มานิมิตถูกนะครับ ว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่แล้วเฮ็ดให้คนแปลกหูแปลกตานะ คนตะลึงนะครับผม ว่าแม่นเป็นตาเห็นนะครับผม ส่วนย่าอ่อนจันทร์นะครับ ย่าอ่อนจันทร์เพิ่นก็ฟันธงให้คือกันครับ ก็เป็นร่างทรงมาอีกคือกันนะครับผม มาทั้งสามท่านนะครับผม แต่ว่าก็ให้คนละโตคนละแนวทางนะครับ แม่ย่า ย่าอ่อนจันทร์นะครับผม เพิ่นก็ให้ 75 ตัวเดียวตรงๆ นะครับ ฟันธงให้เลยครับผม ตัวนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนปู่ฤาษีวังจอกหลอกของเฮาก็กระซิบให้นะครับ ว่าเลขงวดนี้ติด 3 นะครับผม ก็ให้ 47 นะครับผม เลขกระซิบบอกนรินทร์ตามฝันกับช่างเต้านำโชคนะครับ ก็บอกให้วงกลมให้ตัวนี้นะครับ 47 ตัวเดียวเน้นๆ นะครับผม สามตัวก็ 375 นะครับผม อันนี้ปู่ฤาษีมันกระซิบให้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับผม ถ้านรินทร์เว้าเร็วสรุปไวนะครับผม ก็กลับไปเบิ่งทวนไปเบิ่งได้นะครับผม แค่มาเป็นแนวทางของโค้งสุดท้ายวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับผม นรินทร์ก็เว้าบ่เก่งเว้าบ่คล่องนะครับผม ยังฝึกใหม่นะครับ ว่าแต่ฝึกทำนะครับ เว้าก็บ่ค่อยคล่องนะครับผม ตอนนี้ก็แคปหน้าจอไว้นะครับผม เดี๋ยวเฮามาลุ้นพร้อมๆ กันวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ขอให้ท่านผู้ชมถูกไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ